สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูการไต้แมงนะคะ อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ตอนนี้
แม่งมามันลงหลาย
3 ทุ่มนะคะ 21 นาฬิกา ไอ้นั่นเนี่ยยืมมานี่นะ
ไม่ใช่ป่ะ
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้ไต้แมงนะคะ วันนี้วันที่ 30 เนาะ
30
30 ตุลาคม 65 นะคะ ให้ดูวิถีชีวิตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไอ้ข่อยมาไต่แมงนะคะมื้อนี้
เปิดไฟก็ได้นะ
อันนั้นหลอด1หลอด2นะคะ จะเข้าบ้านแล้วบ่เนี่ย
เออที่เขาบ้านเราออกกำลังหลอกไป
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็เป็นทั้งหมด8หลอดเนาะไอ้เนาะ
อืม
หมู่15นะคะ โอเคปิดเลยไอ้ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าได้กิโลนะคะ มันเป็นวิถีของ ชาวบ้านโนนดินแดงนะคะ ช่วงนี้ แมงลงเราก็เลยมาไต้แมงนะคะ มื้อนี้ไปขายลูกโป่งเนาะ ไปอีกมื้อใด ลอยกระทง
วันที่สี่วันที่สี่
ซีอยู่ไส
เมื่อนี้อาจจะไปสมปอยหรือกับซับสมบูรณ์อีกแล้วมันมีสอง
ไปสมป้อยขอแนะนำให้ไปสมป้อย นะคะอยาก
เมื่อนี้เมื่อวันที่สี่อาจจะให้เขาอาจท้องฉัน
จะ ให้ดูวิถีชีวิตนะคะ ของ แต่ละบ้านแต่ละภาคเป็นยังไง เหมือนกันพวกเราก็ดู วิถีของภาคอื่นจังหวัดอื่นเหมือนกันนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันเขาเป็นอยู่กันยังไงนะคะ วันนี้ก็เลย มาถ่ายให้ดูว่า อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นยังไงนะคะ หาอยู่หากินกันยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนเช้า โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ตอนเช้าว่าเขาจะได้จากโลมือนี้8หลอดนะคะ